สวัสดีครับวันนี้ตามใจหนู ได้เต็นท์หลังใหม่มาครับมารีวิวให้เขาหน่อยครับ จาก นี่ครับแต่ว่าแกะไปแล้วครับลืมต้องรีวิวซื้อมา2หลังครับ2หลังนี้ซื้อมาในราคา 2,300 รวมส่งครับ 2,300 รวมส่งนี่ผมเอาสีฟ้ามาครับ สีฟ้าแล้วก็สีส้มเต็นท์ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ แต่สีฟ้าผมแกะดูไปแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาไปกางเต็นท์ที่ไหนสักแห่งนึงครับแล้วค่อยมารีวิวให้ดูอีกทีครับว่าการนอนการอะไรติดตามคลิปต่อไปครับ แต่นี่ก็สั่งมาในเพจ หนึ่งโอเคอยู่นะครับ ความ กว้างความยาว2เมตรครับ2เมตรคูณ2เมตรแล้วก็ความสูง150ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ ว้าวก็น่าจะโอเคอยู่นะครับ ราคาไม่แพงราคาไม่แรงแต่ว่าลองแกะดูแล้วครับ เน้นกางง่ายกางเร็วก็นอนกันน้ำค้างได้ก็เอาแล้วครับเพราะกันฝนมัน ก็คงเอาไม่อยู่แน่นอนครับ <laughs> กันน้ำค้างได้ก็เอาแล้ว เดี๋ยวมาลองดูสีส้มกันเลยครับ ลองกางดูหน่อยก็ได้ดีครับ ใช้ สุดที่เลิฟแกะดูครับ ว่าข้างในจะเป็นยังไงมั่ง
โอเค
แกะดิ
เดี๋ยว
คีบไปเลยไม่เป็นไรหรอกว่าข้างในเป็นยังไงอุปกรณ์เราสั่งมา2หลังในราคา 2,300 ในชื่อเพจใครต้องการรู้ก็ inbox มาถามครับเดี๋ยวส่งไปให้ <laughs> เพราะไม่อยากจะบอกไป <laughs> แต่ถุงข้างนอกนี่ ผมว่าบางไปหน่อย จริงๆขาดง่ายไปหน่อยครับนั่นก็ขาดนะผมก็เย็บไปแล้วรอบนึง แกะแล้ว
อ่ะ
อันนี้ก็เป็นไอ้นุ่น
แท่งอะไรยาว
นี่ก็เป็นแท่งเหล็กไอ้ เรียกว่าไฟชีทข้างหน้าครับ
ๆสายอะไรไม่รู้นี่ไง
แล้วก็มีสาย ไว้กลาง
เอาแล้วเราแบบจะ
นี่ท่อนเหล็กโอ้โหท่อนเหล็กใหญ่มาก ท่อนเหล็กใหญ่นะครับใหญ่มาก
ใช่
ก็มีท่อนเหล็กให้แถมให้ ก็มีเชือกแล้วก็มีเต็นท์
อ่า นี่เต็นท์
แต่เราไม่กางให้ดูแล้ว
เออ
ไม่กางแกะมาเลย เดี๋ยวค่อยอุ้ย
อุ้ย เหล็กหลุด
เหล็กหลุด
เหล็กตก
เหล็กตก
ตะขอ
ก็มีเหล็กมาให้กี่อัน
2 4 6 8 10 11
11เหรอ
2 3 3 12
12อัน แต่ไม่กางนะเดี๋ยวเราค่อยไปรีวิวที่กลางพรุ่งนี้แล้วกันเฮ้ยไม่ใช่เขาอีกคลิปหน้า
เดี๋ยว อ๋อเขามัดตรงนี้ไว้ตรงกลางเอานั้นมัดไว้ตรงริม นี่อะไรอ่ะ
ยางเอาไปเลย ยางกันก็ได้
อ๋อ วิธีเก็บก็คือต้องเอาตัวนี้ไว้ตรงกลาง
โอเคนะ
แล้วเราก็แยก
ราคานี้ไม่ต้อง
อะ
กล่องไม่เอาเดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวคราวหน้าไปนั่น โอเคนะผ้าใบก็ เนี่ยเต็นท์ก็จะเป็นลักษณะอย่างเงี้ย โอเค
แพ็กเกจโอเค
โอเคอยู่ก็
ห่อ
ราคา
เรียบร้อย
2,300รวมส่งก็ถือว่าไม่แพงใครอยากรู้ว่าเพจไหนก็ ทักมาแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวเราจะบอกให้ โอเค
มีกี่สีนะ
มีสามสี มีสี ฟ้า
สีฟ้า สีเขียว
เขียวส้มก็โอเคอยู่
สี คือเรามีครบหมดทุกสีแล้ว
ไปฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ เดี๋ยวเราจะไปลองกางดูกับ ข้างหน้าแต่เราไม่กางให้ดูหรอกวันเนี้ย <laughs> เพราะเรามีให้ดูว่าข้างในมีเหล็กมีอะไรให้ก็โอเคอยู่ ฝากเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ
นี่คือผ้าห่ม
ผม <laughs> ไป